มันทำงานแบบใดนะครับ เป็นหยังต้องปรับ นี่เป็นตัวลิ้นปิดเปิด ตัวเข่านะครับ ไหลลงมาก็จะวิ่งเข้าไป บ่รู้ว่าของยี่ห้ออื่นมีบ่นะครับแต่ สวัสดีครับนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องบ้านไร่ชัยทองนะครับ เดี๋ยววันนี้ นะครับมื้อนี้กับฝนก็ตกบ่ได้ไป ทำงานป่าอ้อยนะครับบ่ได้ไปฉีดยา ถ้าว่าจะไปใส่ปุ๋ยก็ ฝนก็ตกนะครับ2 มื้อแล้วนะครับ ก็เลย ทำงาน อยู่บ้านนะครับ ทำข้อต่อ เพื่อส่งให้ FC นะครับ พอดีเชื่อมเสร็จก็เลยจะมาพูดกันถึงเรื่องนะครับ การทำงานของหัวขัดนะครับ ซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมก็ ถอดออกมานะครับ เพื่อที่จะบอกทุกคนว่าการทำงานนะครับ มันทำงานแบบใดนะครับ เป็นหยังต้องปรับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ บางยี่ห้อบางรุ่นนะครับ ที่ออกมาใหม่ๆมีถึงปรับ เกิน10ระดับนะครับ อาจจะ20อาจจะ15อาจจะ ที่เห็นมาหลายๆแบบนะครับ การทำงานจะเหมือนกันบอ นะครับ ในความคิดของผมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการทำงานจริงๆแล้ว การทำงานของเครื่องของหัวขัดเนี่ย มันเป็นแบบใด นะครับคือบางคนถึง ซื้อไปแล้วนะครับ สอบถามมาว่า นะครับ มีข้าวเปลือกออกมานะครับ ปรับจังใดนะครับ มีแกบออกมาปรับจังใดนะครับ เขาหักหลายนะครับ บดเยอะไปนะครับ อย่างต่างๆนะครับ มื้อนี้ผมก็จะได้มาบอกนะครับ หลักการการทำงานของหัวขัด นะครับ ซึ่งเป็นการ control เพื่อที่ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจและเรียนรู้นะครับ เพื่อที่จะไป ปรับของตัวเองนะครับ สำหรับ รุ่นที่นะครับ บ่แม่นยี่ห้อไทยท็อปนะครับ ที่เป็นลักษณะเดียวกันนี่ ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้ความคิดผมนะครับ ตามที่ ได้ไปเห็นมาไปเจอมานะครับ ลักษณะการทำงานกระบวนการวิธีการ ผมคิดว่าเหมือนกันนะครับ ผมก็เลยจะเอามาบอก ให้กับพี่ๆน้องๆนะครับ ว่าจำเป็นว่าต้องเป็นไทท็อปนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เป็นเลขเป็นปรับ เหมือนกันนะครับถ้ามีสปริงดึง ผมคิดว่าเหมือนกันนะครับการปรับการ control วิธีการต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ หลักการการทำงานก็คือถ้าสีขาวๆนะครับ ก็บางท่านอาจจะเคยปรับ ไปที่เลข3นะครับทุกครั้งตอนที่สี อาจจะโอเคนะครับ แต่อยู่ มาวันหนึ่งนะครับเอ้ยมีข้าวเปลือกปนออกมานะครับก็ให้เพิ่มไปนะครับอาจจะเป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8อาจจะถึง10ก็ได้นะครับ อันนี้บ่ผิด นะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากการ ล่าของสปริงที่ ยานลิ้นปิดเปิดนะครับ มันเป็นสปริงแบบใดนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นตัวลิ้นปิดเปิด นะครับ เวลาที่ปรับเลขนะครับ ผมจะปรับมาที่เลข3นะครับ ก็แข็งขึ้น นะครับ ซึ่งจะเฮ็ดให้ เขาอยู่ใน ห้องขัดหัวขัด นานขึ้นนะครับเพราะว่า ลิ้นตัวนี้จะแข็งขึ้นเขาจะดันออก ตกลงไปทั้งล่างตรงนี้ยากนะครับ ซึ่งจะผ่านช่องนี้ทั้งหมด สำหรับ ข้าวสารนะครับ ยิ่งปรับเลขเยอะนะครับ เขาก็จะอยู่ในหัวขัดในห้องขัด กับทำการขัดนานขึ้น ขัดนานขึ้น เขาก็ขาวขึ้นนะครับ หรืออาจจะทำให้เขาหัก เยอะเพิ่มขึ้นเพราะว่า ถูกการเสียดสี เพิ่มมากขึ้น กดนะครับ แข็งขึ้นนะครับ ยิ่งปรับเลขเยอะนะครับ ยิ่งแข็งนะครับ นี่ก็คือหลักการทำงาน ด้านในจะเป็นสปริงนะครับ ลิ้นปิดเปิด นี่ก็คือหลักการทำงาน ส่วนนะครับ ตรงที่ผม เคยบอกว่าสีข้าวเหนียวดำต้องปรับตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นศูนย์ไว้นะครับ เพื่อว่านะครับ ใช้การ control ตัวนี้เอา เพื่อที่จะ เปิดลิ้นนะครับ เห็นบ่ครับ นะ ถ้าผมหมุนน็อตเข้าไปตามเข็มนาฬิกาอย่างที่ผมบอกตัวสีน้ำตาล คือตัวนี้นะครับ จะทำให้ ลิ้นตัวนี้เปิดนะครับ เปิด เขาก็จะถูกแค่กระเทาะเปลือก นะครับ เข้าใจนะครับ การทำงานมีแค่นี้เองนะครับ ถ้า พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เบิ่งแล้วนะครับ ก็จะทำความเข้าใจแล้วก็อ๋อ การทำงานมันเป็นแบบนี้นะครับ จะสีข้าวกล้องนะครับ หรือสีข้าวเหนียวดำนะครับ ก็จะ มีความเข้าใจแล้วก็ สีได้ แต่จะให้100%เหมือน สวยเหมือนข้าวที่สี ด้วยเครื่องสีแบบลูกขัดลูกหินนะครับ บ่สวยเท่านะครับ เพราะว่าจะเป็นการกระเทาะแล้วก็ จะมีข้าวเปลือกปนออกมานะครับ ต้องมาเก็บเอา จะบ่ได้100%นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน นะครับ การทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาตรงนี้มาใส่ให้ดูนะครับ การทำงานมันเป็นยังไง นี่นะครับผมก็ได้ถอดมาจากเครื่องนะครับ นี่เป็นการจำลองนะครับ ในลักษณะของห้องขัดก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตรงด้านในนะครับก็จะมีแกนนะครับ ตัวเข่านะครับ ไหลลงมาก็จะวิ่งเข้าไป ในช่องนี้จะถูก ปั้นนะครับถูกตีนะครับ ส่วนแกบนะครับ ก็จะกระเด็นออกมาตามช่อง ต่างๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าปรับเลขเยอะนะครับเขาก็จะอยู่ในห้องขัดนานเพราะว่าถูกมีแรงต้านของลิ้นไว้นะครับ ก็จะปั้นเยอะ ก็จะบ่มีข้าวเปลือกออกมานะครับ นี่การเป็นการหลักการการทำงานของเครื่องไทท็อปนะครับ เป็นเหมือนกันนะครับ น่าจะเหมือนกัน ตามที่เคยศึกษาหลายๆยี่ห้อ นะครับ ของเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำงานนะครับ ส่วนช่องตรงนี้นะครับของไทท็อป ก็จะเป็นลมดูดนะครับ พอข้าวสารนะครับ ข้าวสารตกลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี บ่รู้ว่าของยี่ห้ออื่นมีบ่นะครับแต่ของไทท็อป จะเป็นการดูด หลังจากข้าวสารร่วงลงนะครับ ร่วงลงช่องนี้นะครับ ก็จะมีช่องดูดแกบกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากที่ มันผ่านไปในช่อง ข้าวสารแล้วนะครับ อันนี้ก็มีลมซอยดูดมาอีกเทียหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่เป็นช่อง ที่ดูดแกบดูดดอกหญ้าดูดออกจาก ช่องข้าวสารนะครับที่ตกลงไปแล้วนะครับจะมีช่องลมดูด ที่ผมได้บอกไปนะครับคือช่องนี้ จะดูดกลับไปนะครับ ที่ผมรีวิว ไปอย่างรีวิวแต่ของไทยท็อปเพราะว่าผมมีไทยท็อปนะครับ หรือ บริษัทอื่นนะครับ อาจจะส่งเครื่องนะครับมาให้ผม test ก็ได้นะครับ แล้วผมก็จะรีวิวให้นะครับ เบื้องจากด้านหลังนะครับ ผมก็ได้ลื้อให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้เบิ่งนะครับ เกือบจะเบิดทุกจุดแล้วนะครับ ยังแต่ผ่า ห้อยเชื่อมนี่ออกให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งข้างในเลยครับ แต่อาจจะ ต้องเสียเงินเยอะ นะครับ เพราะว่าด้านในก็เป็นสปริงนะครับ ผมอาจจะต้องซื้อใหม่เลยก็ได้ถ้าเกิดผ่า แต่บอกวิธีการคร่าวๆแค่นี้พี่ๆน้องๆก็ อาจจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการทำงานมันเป็นแบบใด พี่ๆน้องๆนะครับ ท่านใดนะครับ ได้เบิ่งคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ บ่มากก็น้อยก็ขอกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ ทางบ้านไร่ชัยทองนะครับ หรือว่า ส่งคอมเมนต์มานะครับว่า ยี่ห้อใดนะครับเป็นแบบใดนะครับ บ่จำเป็นจะต้องเป็นไทยท็อปนะครับ ส่งมาพูดมาคุยกันได้นะครับ เพราะว่าผมบ่ได้เป็นตัวแทนของไทยท็อป หรือนะครับ บริษัทอื่นๆนะครับ อยากจะส่งนะครับ สินค้านะครับมาให้ผมรีวิวนะครับ ว่า ข้อดีของท่านมันเป็นจังใดนะครับ เพื่อเป็น ความรู้นะครับเป็นทางเลือก ที่จะให้ พี่ๆน้องๆได้ทำการตัดสินใจนะครับว่า บริษัทของท่านนี้ ดีนะเจ๋งนะครับ ทำงานแบบ ครอบคลุม คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ทางบ้านไร่ชัยทองก็ได้ต้องขอนะครับ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ